ก็กราบสวัสดีนะครับนะผู้ชมทุกท่านกลับมาอยู่พี่อีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบค่ำกันวันนี้ โอ้โหตึงเหลือเกินมั้งครับนะโปรดต้นเดือนมาวันนี้นะ เมื่อเช้าโดนไปเต็มๆนะยังดีที่ไปได้รอบบ่ายคือมาจึงหนึ่งได้มาพันหนึ่งนะวันนี้ก็ยังกลมๆก็ยังติดลบอยู่พันสองพันนะแล้ว ก็เลยต้องมาจัดอีกรอบหนึ่งวันนี้นะ เออเพื่อมันจะได้กำไรหรือไม่ก็ได้ทุนคืนวันนี้นะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆวันนี้ก็พักแล้วนะเพราะต้นเดือนด้วยแหละเนาะก็สนุกสนานกันไปนะครับนะอย่าไปเครียดนานๆทีก็จัดเต็มกันบ้างนะแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์รับได้เพราะพี่คิงบอกแล้วว่าพี่คิงตั้ง limit ไว้แล้ววันหนึ่งก็อย่าให้เจ็บตัวเกิน สองพัน นะถ้าเกิน สองพัน แสดงว่าวันนั้นไม่ใช่ดวงกูแล้วก็น่าจะต้องพักแล้วนะกดเข้าเกมซอมบี้มานะยังไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่อัปเดตใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเออน่าจะยังไม่ได้เข้ามาก่อนหน้านี้อัปเดตช่วงท้ายๆอัปเดตนะโอเคอยู่เออไอตัวนี้มาบ่อยมากเนี่ยไอ้น้องหญิงเนี่ยนะเออช่วงนั้นมาสองสามดอกติดไอขวดดูดยาก็โอเคอยู่นะขวดดูดเขาเรียกขวดขวดยานะ เออช่องกูจะบินไหมเนี่ยกูพูดกำกวมอย่างงี้นะอ่ะกดกันมาแล้วนะครับสักเกมหนึ่งก่อนที่เราจะพักกันวันนี้นะถ้าไม่จ่ายก็วันนี้ก็พักแล้วเจอกันพรุ่งนี้เลยนะอ่ะเอามาพันหนึ่งนะครับอ่ะ หวดกันเป็นสิบไปเลยมา อุ้ย ยังไงคลิกเดียวมาเลยไหม scatter คลิกเดียวคลิกเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่แน่อยู่ไม่แน่อยู่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ปั๊บปั๊บแม่นะ ว่าไม่มาได้ถ้าสามสี่รอบอย่างงี้ ฟึบฟึบฟึบอืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ มาให้เสียวและเลี้ยวจาก เออนี่นี่นี่ไอ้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 นี่ วันนั้นเราได้ไอ้นี่มาโอ้เอาเรื่องอยู่ดอกหนึ่งก็ถือว่าแน่นๆอยู่นะเอาจริงเกมนี้ ถ้าคูณสักสี่ห้าสิบขึ้นนี่ก็เอาเอาเอาเสียวแล้วนะบอกเลยนะ ดอกละพันดอกละห้าร้อยติดมี มา แต่ตามนี้แหละเวลาพี่คิงมาส่วนมากแม่งจะจ่ายแต่สิบ เจ คิว อย่างเงี้ยพอจ่ายแม่งหลักหน่วยเออ เป็นกรรมของกูอืม อือเอาสามหมดแล้ว อ่ะโอเคดอกแรกมา เค เค ตัวเดียวเลยไม่มีตัวอื่นเลยโอ้โหแปะ ฟึบฟึบอืมได้เจยังดีโอ้โห ยังไงยังไง ยังไงสิแป๊บฟับโอเคอ่ะเก็บมาก่อนตอนแรกคูณหกบเข้าไปโอ้โหบาทเดียว ใช้ไม่หวาดไม่ไหวมาเร็วตึ๊บตึ๊บตึ๊บอืมไม่ลงจริงว่ะ free spin ได้ชื่นใจสักรอบก็ได้นะเอ้ยโอ้ยโอ้ยยะเอ้ยสองดอกติดอ่ะ ไอ้ยาเสียดายคูณหกมันครับ แม่นะ ถุงแดงมานี่ถ้ามีคูณสักหน่อยละมึงเอ้ย ไม่ลงแม่ง อืม อืมโอ้โหมาทำไม มาทำไมไปอยู่ตรงนั้นมาทำไม อ่ะโอเคมีอะไรบ้างวะมีเจ ปั๊บสิบได้เออสิบด้วยเออปั๊บโบ๊ะ เออ ปั๊บโป๊ะเปียะมีเออฮะกูไม่ให้สักหน่อยเลยลูก อืมเอาขวดยา ปั๊บปั๊บโบ๊ะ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  เปียะเปียะเปียะมีอ่ะโถยยังดียังดี อย่าว่าวนะสิบสองนี่อย่าว่าวนะเจหนึ่งเออโถยอะไรวะเฮ้ย มันติดไปหมดแล้วเฮ้ย เลยไปแล้ว scatter กู อืมไม่เลี้ยวหัวกลับมาด้วยเหลือสองหมุนมั้งครับ โอ้ อืมอืมเพื่อเพื่ออย่าหมุนนานขอร้อง อย่าหมุนนาน เดี๋ยวโอ้ย ปัดโท โอ้โหตัวแพ้แม่งมาต้นเกมไม่มีคูณมึงดูจะได้ อืม อืม เพื่อเป็นไรเหลาเป็นไรเหลา เอ้ย เอ้ยอย่ามาค้าง เสียอยู่สองร้อยห้าสิบนี่อย่ามาค้างอารมณ์ไม่ดีนะบอกก่อนอืม อืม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 โอ้โหโอ้โห แต่เอาจริงนะเกมนี้นะกูยังไม่เคยได้วายสองตัวเลยนะสองแถวเนี่ย เออ อืม อยากอยากรู้ feel แม่งถ้ามันลงสองแถวมันจะจ่ายยังไงดูดิไม่มาจริงว่ะ อ่ะ อืม เลยไปแล้วไหมครับ ไม่ลงหรอก scatter เนี่ยเยี่ยยากเอาจริงลุ้นฟรีด้านนอกเอาอาจจะพอมีหวังแต่ฟรีด้านในนี่แทบจะ ไม่ได้เลยนะไม่เคยได้ด้วยมั้งเรา ปั๊บ โบ๊ะเปียะ คูณร้อยสองร้อยโชว์สักรอบสิลูก ฟึบอือหือไม่แถมเลย เออ เออ โอ้ เอ้ย ว่าวันนี้ อ่ะเก้ากับเอได้อยู่อ่ะโอเคสิบห้าสูงปึ๊บบับเก็บไปครบลูกเก็บไปครบ เก็บไปครบนะ ปั๊บปั๊บโอเคอ่าสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่มามาเก็บไปครบขอขอคูณก่อนตอนนี้ อย่างอื่นค่อยว่ากันขอคูณก่อน เอเอไอยาเนี่ย ไปติดตัวสุดท้ายทำไมลูกเอ้ยไม่ลงมาให้ครบครบอ่ะเก้าได้อ่ะ โอ้เบากว่าเมื่อกี้อ่ะแต่ยังดีเก็บมาก่อน เก็บไปครบ โอ้แต่ scatter สองตัวเกือบทุกรอบที่เรามีไอ้นี่เลยนะโอ้ อือหือ ท้อแท้เลยกู อืม อืม โอ้ เออ สี่หมื่นแล้วมั้งครับโอ้โหแม่งขาดทุนเยอะเนี่ยมานี้ สามร้อยห้าสิบตอนนี้ตามอยู่ โอ้ เออ ลงมาให้จบจบไปลูกไปให้มันจบจบไปลูกไปโอ้เรียบร้อย เจ็บแล้วกูว่าแม่นี้ดูทรงเจ็บแล้ว เรียบร้อยโอ้โหมาคนส้นตีนมากเลย scatter เกมนี้ ดูยี่สองตัวมา ยึกยักยึกยักทุกรอบเลย อืม หมดแล้ว หมดแล้ว วันนี้กูว่าน่าจะต้องพักเลย อืมเอามา ความหวังหมู่บ้านอยู่ที่ไม้นี้แล้วมั้งครับ โป๊ะ เออเอา เก็บไปครบพอลูกเก็บไปครบก่อนคิวหนึ่งอืม ไม่ได้สามแถวเลยวันนี้ ดูไม่ได้อีกไงดอกนี้จริงๆมันควรต้องเอ้ยได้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 เหี้ยกูไม่เห็นเขียวเขียวอ่ะ มีอะโดยอะโดยอะโดยเอาเร็ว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 สิบสองอย่าพลาดลูกอะโดยทำไมช่องสามมันไม่ได้วะเหี้ย โอ้ กูละทออืม อืมเอาว่าวอีก ลงไม่ลง ลงมาลูกมาสักรอบมาเร็วมึง free spin โชว์เป็นบุญตาทีได้รู้ว่ามันมี free spin เออ มึงจะลงยากไปไหนวะเนี่ยเอาจริงนะ อืม อืมเอา เรียบร้อยโอ้โหห้าหมุนกู เหลืออะไรจะเหลืออะไรแล้วเพื่อน อืมเอา แปะแปะเออสิบสี่ แปะแปะยี่สิบโป๊ะสิบสองไม่ถึงอีกอ่ะโอเค นี่น่าจะเยอะสุดแล้วสามสิบหกเนี่ย ฟับอือหือ อ่ะ พอหมู่บ้าน พวกนี้ถ้าเข้าฟรีเราอาจจะได้ลุ้นแต่กลัวมายาก ยากมากอืมดู เหลือสามหมุนแล้วมั้งครับ เรียบร้อยถ้าตรงนี้ น่าจะไปเกิด ไปเกิดใหม่เลยเพื่อนเอ้ยโอ้โหวันนี้พอ ไม่ไหววันนี้สู้ไม่ได้ ตึงจริง อืม มาจนกูหงุดหงิดแล้วเนี่ยมาจนกูหงุดหงิดแล้วเนี่ย scatter เนี่ย อืมอืม หนึ่งร้อยสุดท้ายป่ะครับ หนึ่งร้อยสุดท้ายแล้วป่ะครับ แปะแปะแปะ อืม อืม ปึ๊บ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  อืมเอา โอ้แต่แถวหลังแม่งไม่มีตัวที่เชื่อมได้เลยอะยากเนี่ยดูดิ อุ้ยเก้ายังได้อยู่ อืม โป๊ะโป๊ะโป๊ะโหสี่บาท อืม อืม อุ้ย ความของหมู่บ้านโอ้โห นึกว่าจะได้น้องหญิงหน่อย อ่าจบแล้วไหมครับ อืม ปั๊บ อืมเอา น่าจบไม่น่าจะมีเทิมแล้ว เห็นไหม โอเคพอ แยกย้าย ไม่ไหววันนี้สู้ไม่ได้ไหมครับโอ้โหแม่งวันนี้ ตึงทุกเกมเลยนะสรุปวันนี้เจ็บตัวจึ๊กจึ๊ก ไม่ไหววันนี้นะโดนตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้ลองเทสไปแล้วหลายๆเกมก็ถือว่า จ่ายไม่ดีเท่าที่ควรแต่วันนี้ก็เหมือนเหมือนที่บอกวันนี้ก็โดยรวมก็ถือว่าสเปซสปะนะ มีคนแตกเยอะก็มีคนโดนเยอะเหมือนกันเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนนะครับนะอ่ะโอเคไหมครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้พักแล้วสู้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันพรุ่งนี้แล้วกันนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยแม่นำเล่นตามด้วยชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ